ขอต้อนรับเข้าสู่ rov Valor Pass Season ยี่สิบสาม พบกับ สอง อัศวินแห่งแสงจันทร์กับสกินใหม่สุดแรง พร้อมรางวัลที่พิเศษกว่าเดิม พบกับหน้าภารกิจที่คุณคุ้นเคยจากคัมภีร์ทั้งสองเล่มคือ คัมภีร์แบบฟรี และคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แบบใช้คูปอง ผู้เล่นสามารถปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง และแพ็คที่พิเศษกว่าเดิม คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงบวก ยี่สิบ เลเวล ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง และยิ่งกว่านั้น หากคุณปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับสถานะ Prime ตลอดซีซั่น ผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการเพิ่มค่าผลงาน ซึ่งจะได้รับเมื่อทำภารกิจ โดยมีทั้งภารกิจรายวันและรายสัปดาห์ หรือผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยการใช้คูปองจำนวน ห้าสิบ คูปองต่อเลเวล และพิเศษ หากคุณซื้อ Valor Pass Season ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ต่อเนื่อง คุณจะมีโอกาสได้รับค่าผลงานสูงสุด สามสิบ เลเวล พร้อมกล่องสุ่มสกิน Valor Pass ซีซั่นเก่า และไอเทมอื่นๆทุกสัปดาห์ เมื่อคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ level up ถึงระดับที่กำหนด ผู้เล่นจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษอย่าง เลือกรับฮีโร่หนึ่งตัวจากทั้งหมดที่กำหนด เลือกรับสกินหนึ่งตัวจากทั้งหมดที่กำหนด รูปโปรไฟล์ limited สุดน่ารัก ท่าเต้น เอฟเฟกต์พิเศษต่างๆภายในเกม และสกินสุด Exclusive Empyrean Champion Scorpio Veres Moonlight Mortos Moonlight Dirak พิเศษถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น นอกจากนี้ผู้เล่นที่มีเลเวลถึง หกสิบ จะได้รับสิทธิพิเศษหมุนกงล้อแห่งโชคชะตา เพื่อรับของรางวัลพิเศษ สกิน limited รูปโปรไฟล์ พร้อมไอเทมมากมาย พิเศษยิ่งกว่าเดิม เพิ่มของรางวัล สาม เท่า เมื่อคุณเลเวลถึงที่กำหนดภายใน เจ็ด วันแรก คุณจะได้รับกรอบโปรไฟล์ Moonlight เอฟเฟกต์พิเศษสังหารคูปอง เหรียญตำนาน Valor Pass รูปโปรไฟล์ และพบกันใน Valor Pass Season ยี่สิบสาม เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายนนี้